สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์นะครับ อยู่กับคมนพรัตน์แล้วก็น้องปริมมุรวีดีบุกคำครับ วันนี้ก็เจอกันในวันที่แบบฝนตกอากาศดีเนาะแล้วก็มีข่าวมากมายเล่ยที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช
วันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับ น้องปริมครับ
วันนี้นะคะมีหลากหลายข่าวสารเลยค่ะ เริ่มต้นที่เรื่องราวดีๆก่อนเลยนะคะ คุณก้อยคุณตูน ประกาศข่าวดีแล้วว่าตั้งท้องลูกคนแรกนะคะ รวมถึงคุณจักรจันทร์คุณเคออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งค่ะ พี่คมว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเนอะก็มีการประกาศเลื่อนวันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วนอกนั้นก็ยังมีควันหลงเกี่ยวกับน้าค่อมชวนชื่นนั่นเองค่ะ รวมถึงเรื่องของวัคซีนไทยที่คนบันเทิงเนี่ยออกมาพูดนะคะว่าทำไมวัคซีนถึงมาช้านู่นนี่นั่นนะคะ
อยู่ ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราจะมาลงลึกกันแล้วนอกนั้นเนี่ยก็ยังมีเกี่ยวกับน้ำใจของคนบันเทิงด้วยว่า
อ่า
ตอนนี้เนี่ยมีใครออกมาช่วยเหลือแล้วนะคะ แต่มาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนเลยดีกว่า
อ่า หลายเรื่องมากเลยครับ
ใช่
ครับ
ข่าวแรกของเราวันนี้ที่บอกไปก็คือตอนแรกเนี่ยช่วงกลางดึกนะคะ ก็เห็นคุณก้อยคุณตูนเนี่ยออกมาโพสต์ค่ะว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม เอ๊ะ เราก็เกิดการสงสัยว่าข้อความเนี้ยมันมันใช่ใช่ใช่ไหมทุกคนก็ตั้งใช่ใช่ไหมว่าโอ้โหเขาต้องมีข่าวดีมีเบบี้ตัวน้อยมาแล้วแน่ๆ ซึ่งใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อวานนี้คุณก้อยเนี่ยก็ออกมาโพสต์คลิปน่ารักน่ารักนะคะ บอกว่าเฉลยแล้วค่ะว่าที่โพสต์ไปนั้นเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเขากำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณต้อคุณก้อยแล้วก็คุณตูนนะคะ ก็เฉลยค่ะ ข้อความโพสต์ลง ไอ จี นะคะ ที่เขาบอกว่าเนี่ยก้อยรัชวินเจอร์นี่เนี่ยก็มีการเผยแพร่คลิปพี่ตูนนะคะ โดนเซอร์ไพรส์กลับค่ะ หลังจากที่พี่ตูนเนี่ยเคยเซอร์ไพรส์คุณก้อยขอแต่งงานไปแล้วใช่ไหม แต่วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีคลิปความประทับใจคุณก้อยเนี่ยก็ไปยื่นนะคะ ให้คุณตูนดูว่า baby มาแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะบอกยังไง แล้วเพิ่งมาเฉลยค่ะ แล้วเราก็มีคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปความประทับใจนั้นกันนะคะ ว่าวินาทีที่พี่ตูนเขารู้เนี่ยว่าคุณก้อยตั้งครรภ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
Happy วาเลนไทน์นะคะ
พี่ดู
<laughs> ไม่หรอกไม่รู้จะบอกพี่ยังไงเฉยๆมาแล้วนะคะป๊าป๊าค่ะ
ดู
เงินแดงเนี่ยหัวใจเต้นเห็นไหมนั่นน่ะเพิ่งสร้างเลยเนี่ย
ว้าว
ดูเดียวไหมเนี่ยเครื่องเพิ่งใหม่
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมคูณสิบสองเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยหัวใจเต้นเลขห้า
หัวใจคือสี
สีแดงน้ำเงินเนี่ยมันไปคนละทิศมันจะมันจะคนละ
ครับผม
ไปกับตับคนละสีนะนะเดี๋ยวดูฟังเสียงแล้วกันนี่ พลังงานชีวิต พลังงานชีวิตอัตราเราวัดได้นะฮะ อัตราร้อยสิบห้าวินะ ของเด็กจะเป็นร้อยขึ้นไป
ครับ
จะเร็วจะไปร้อย
เขามาเร็วจัง
เร็วเราไม่มา
ปกติ <laughs> ปกติหกวิมันหัวใจเรา
นี่แสดงว่า เต้นนะฮะแต่ส่วนใหญ่ต้องดูข้างล่างโอเค
เป็นพ่อแล้วนะ
ใช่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 
โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่าน่ารัก
พี่ตูนยิ้มแก้มปริเลย
มากๆครับ
โอ้โหทางทีมข่าวของเราก็ขอแสดงความยินดี
หนึ่งบวกหนึ่งไม่ ครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามนั่นเองนะคะ
หนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้เท่ากับสองแต่ว่าเท่ากับสามครับ
อ้าวไม่ใช่
อ่า ต้อง
<chuckles> ค่ะน่ารัก
ใช่แล้วเป็นสามแน่นอนฮะ